ยินดีต้อนรับสู่ Car Verse วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับคนรักกระบะทุกคน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาแล้ว รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือและสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมโตโยต้าได้ยกระดับดีไซน์ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งไว้ครบถ้วน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและแข็งแกร่งขึ้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นดีไซน์เป็นลายรังผึ้งพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียวและเฉียบคมยิ่งขึ้นเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในเวลากลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่พร้อมแผ่นกันกระแทก skid plate เพื่อปกป้องช่วงล่างจากเส้นทางออฟโรดโตโยต้ายังปรับปรุงมุมเข้าและมุมออกของตัวรถให้สามารถขับผ่านเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้น ด้านข้างของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ยังคงระยะความสูงจากพื้นที่ยอดเยี่ยม ซุ้มล้อขยายกว้างขึ้นทำให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้นล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง all terrain ที่เหมาะกับทุกสภาพถนน กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและโตโยต้ายังเพิ่มระบบ Smart Keyless Entry ที่ช่วยให้เปิดประตูได้สะดวกขึ้น ด้านหลังของรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้นฝาท้ายได้รับการออกแบบให้น้ำหนักเบาลงทำให้เปิดปิดได้ง่ายขึ้นรุ่นสูงสุดยังมาพร้อมระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการใช้งานกันชนท้ายถูกเสริมความแข็งแรงขึ้น และมีบันไดเสริมเพื่อให้ขึ้นลงกระบะได้ง่ายขึ้น Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้ง Single Cab Extra Cab และ Double Cab เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับ Hilux Revo ให้ดูพรีเมียมขึ้นแต่วัสดุยังคงทนทานและทำความสะอาดง่ายคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลสำคัญเช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระบบขับเคลื่อนและข้อมูลการนำทางพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมระบบควบคุมความเร็วเครื่องเสียงและโทรศัพท์แฮนด์ฟรี เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้สบายมากขึ้นมีทั้งวัสดุหนังแท้และผ้าแบบพรีเมียมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นนั่งสบายกว่าเดิม โตโยต้ายังได้ปรับปรุงระบบกันเสียงภายในห้องโดยสารทำให้เงียบขึ้นในขณะขับขี่ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone Climate Control สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายรุ่นรุ่นเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รุ่นที่แรงขึ้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด โตโยต้ายังเปิดตัวรุ่นไฮบริดดีเซลที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ และลดการปล่อยมลพิษ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูง Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock และ Multi Terrain Select ที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางโหดๆได้ง่ายขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้โช้คอัพประสิทธิภาพสูงและสปริงเสริมความแข็งแกร่งทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งบนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็ม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งประกอบด้วย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย แปด จุด โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง และระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาท รุ่นกลางที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร และฟีเจอร์พิเศษเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน ถึง หนึ่งล้านสี่แสน บาท รุ่นท็อปสุด Hilux Revo จี อาร์ Sport มาพร้อมช่วงล่างแบบสปอร์ตดีไซน์ภายนอกที่ดุดันยิ่งขึ้นและภายในระดับพรีเมียมราคาประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท สำหรับใครที่มองหากระบะที่แข็งแกร่งทนทาน และมีเทคโนโลยีทันสมัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามจบไปแล้วกับรีวิวเต็มของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า คุณคิดอย่างไรกับรุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จาก Car Verse แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า